สุดยอดพุทธศิลป์ภูมิรินทร์ศักดิ์สิทธิ์พิชิตมารศัตรู เชิดชูบุรพาจารย์ สืบสานตำนานขลัง พระดังแห่งปี ของดีวัดป่าคอย ขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพ บูชา สั่งจอง เหรียญวัตถุมงคล พระพุทธภุมรินทร์ศักดิ์สิทธิ์รุ่น ยกศาลาบูชาครู เพื่อสมทบทุนบูรณะศาลาการประเรียนวัดป่าคอย กำหนดงานพิธีพุทธาภิเษกวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ อุโบสถ วัดป่าคอย ตำบลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย สั่งจองด่วนมีจำนวนจำกัด ติดต่อสอบถาม บูชา สั่งจองได้ที่ พระมหาสกุลโกสโล เจ้าวาดวัดป่าคอย ศูนย์ แปด สาม หก สอง แปด สี่ เจ็ด เจ็ด แปด